ก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซ่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู บางคนเขาโทรมาสอบถามที่ผมนะว่าบางทีอาการมันขึ้นที่หัวเกียร์ของมิตซูฟูโซ่นะ ว่ามันเกิดจากอะไร มันก็เกิดได้หลายอย่างนะฮะทุกคนบางทีก็เกิดจาก หัวเกียร์ด้านบนเสีย แต่ว่าของผมเคยไล่ไปแล้วคือหนึ่ง มันไม่ได้เสียจากหัวเกียร์ด้านบน มันเสียจากลูกสูบตัวด้านล่าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าลูกสูบตัวด้านล่างเสียแล้วมันจะ มีผลส่งลมสวนไปที่หัวเกียร์ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ฮะอันนี้ก็เป็นรถที่ผมใช้อยู่เป็น627นี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บ นี่เพื่อนๆอันนี้จะเป็นตัวยิงกระบอกยิง low high นะสำหรับเกียร์มิตซูฟูโซจะมีน็อตจับอยู่ด้านข้าง3ตัวแล้วก็มีหน้าแปลนเป็นเบอร์8เบอร์8หรือเบอร์10อะเบอร์8 4ตัวนะครับแล้วก็มีกระบอก ก็คือด้านในเนี่ยที่ว่ามันเกิดจาก ก็คือมันเกิดจากว่าข้างในกระบอกลูกสูบแล้วมันมีการสึกหรอนะทุกคนครับคือใช้มาหลายปีอันนี้จะเป็นกระบอกที่ติดกับตัวรถมาแท้ๆเลยนะไม่ใช่เป็นกระบอกที่ผมซื้อนะ คือหนึ่งกระบอกมันสึกแล้วทีเนี้ยผมซื้อชุดซ่อมมาซ่อมแล้วมันไม่หาย เป็นเพราะว่ากระบอกของเรามันสึกเกินไปแบบว่าเราเปลี่ยนโอลิงไปแล้วมันก็ไม่หาย เราก็เลยแก้ด้วยการเอาเทปพันเกลียวนะทุกคนครับด้านในมันจะเป็นบ่าอยู่บ่ารองลูกยางอยู่นะแล้วก็ เอาเทปพันเกลียวพันด้านในเพื่อให้ โอลิงตัวนี้มันขยายใหญ่ขึ้นให้มันเต็มกระบอก อันนี้ก็คือใช้ได้อันนี้ผมใช้มา 3-4 ปีนะตั้งแต่ผมแก้ปัญหาตรงนั้นไป ถามว่าลมมันสวนขึ้นไปยังไงเพราะว่ากระบอกลูกสูบของเรามันสึก พอมันสึกแล้วอะลมมันจะยิงไปที่สมมุติว่าเราเปิดไปที่ช่องโล ลมมันจะสวนมันจะวิ่งลอดโอลิงไปได้สวนกลับไปที่ไฮขึ้นไปที่หัวเกียร์ นะครับมันจะขึ้นไปที่หัวเกียร์ด้านบนนี่อันนี้ก็คือปัญหา เกิดจากกระบอกลูกสูบหลวมนะครับหรือบางที ถามว่ายิง low high ไม่ขึ้นเกิดจากอะไรก็คือ1กระบอกฝืดนะครับคือไม่ได้ทำความสะอาดเลยของผมนี่ก็ใช้มา 3-4 ปีถามว่ามันฝืดได้ไง ด้านหน้ามันจะมีซินอยู่ที่ปลายสากส่งเกียร์ทุกคนครับจะเป็นตัวเล็กๆแต่ว่าถ้าเป็นลูกยางตัวหนอนนะถ้ามันขาดมันสึกไปก็คือฝุ่นเข้าด้านในได้ มันก็จะเกิดความสกปรกนะเราต้องคอยล้างแต่ผมไม่ได้ล้างมา3 ปีทุกคนคือรถผมไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วก็ ลูกยางเราต้องหมั่นดูลูกยางว่ามันขาดหรือเปล่าถ้ามันขาด โอกาสเสียก็เยอะครับมันจะสกปรกง่ายแล้วก็ต้องคอยทำความสะอาด เวลาการล้างก็แนะนำนะบางคนเขาใช้น้ำมันเบนซินล้างลูกยางเสียหมดเลยนะผมต้องบอกไงว่าใช้แค่น้ำมันโซล่าเราก็พอนะครับล้างแล้วก็เอาจระบีเนื้ออ่อนๆนะทา แล้วก็ประกอบเข้าไปชุดซ่อมก็ไม่แพงครับมีขายทั่วไปตามร้านอะไหล่รถบรรทุก ก็เป็นประมาณนี้อันนี้ก็คือเกิดจาก ซีล ด้านในสึกกระบอกสึกนะฮะเวลาลมสวนถามว่าสวนขึ้นหัวเกียร์อันนี้ผมก็มาตอบปัญหาให้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรบางคนไล่แล้วก็ ซื้อชุดซ่อมมาใส่ก็ไม่หายอันนี้ผมบอกเป็นคร่าวๆว่าด้านล่างมันเสีย ถามว่าด้านบนโอกาสเสียก็มี เสียมันก็ส่วนเหมือนกันนะครับหัวเกียร์ คือผมไล่อ่ะคือกับร้านอะไรผมรู้จักกันเขาก็ใจดีนะเขาไม่ได้ผมมาไล่ตัวด้านล่างเลยคือ อันดับแรกเลยเขาให้ผมไปเปลี่ยนเขาก็ดีนะเฮียแกก็ดีให้ผมไปเปลี่ยนที่ร้าน เปลี่ยนตัวที่หนึ่งมารั่วเฮียแกก็รับผิดชอบครับ <laughs> เขาก็ไม่ว่ากันเอาตัวหนึ่งมาผมก็เอาตัวสองไปคืนไปเอาตัวที่สองมาอีกมาใช้ก็ยังรั่ว จนผม ไล่ว่ามันไม่น่าจะเกิดจากหัวเกียร์แล้ว มันน่าจะเป็นจากตัวด้านล่างนะครับก็เลยทำการถอดดูสรุปมันสึกครับลมมันสวนนี่อันนี้ผมจะบอกเลยว่าถามว่ามันไอตัวด้านบนมันเสียมันจะเป็นยังไงมันก็สวนเหมือนกันมันจะเกิดจาก ด้านในมันจะมีลูกปืนเม็ดเล็กๆอยู่เวลาเราเลื่อนหัวเกียร์นะ แล้วก็จะเป็นเหมือนโอลิงนะตัวเล็กๆคือเราผมก็ไม่มันเสียยากนะทุกคนหัวเกียร์นะคือมันเสียยากนะมันไม่ใช่ว่ามันจะเสียง่ายๆนะตัวบนนะครับ ส่วนใหญ่เลยปัญหามันจะเกิดจากด้านล่าง นะครับด้านล่างเวลารถพวกแบบรถใช้งานรถวิ่งดินอะไรพวกเนี้ยมันจะเสียจากตรงนั้นเพราะว่าขี้ฝุ่นมันจะเข้าด้านในรถได้ง่ายกว่า นะครับต้องหมั่นดูลูกยางตัวหนอนนะตรงที่มันเป็นแกนซากอะตรงนั้นต้องดูอย่าให้มันขาด นะครับถ้ามันขาดปุ๊บฝุ่นเข้าด้านในโอกาสเสียแน่นอน นะครับไม่ว่ารถอะไรก็เถอะ อันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอาการที่ผมเจอกับตัวเองกับรถที่ผมใช้อยู่จะเป็นรุ่นนี้เลย627นะครับฟูโซ่ ก็เป็นประมาณนี้รถผมอันนี้ก็คือบอกกับเพื่อนๆนะครับที่สงสัยในช่องผมว่ามันลมสวนหัวเกียร์เป็นไงผมก็มาบอกให้คร่าวๆหากว่าผม บอกผิดพลาดตรงไหนก็เราเซียนๆก็มาตอบกันได้ใต้คอมเมนต์หรือว่าสงสัยงั้นก็ทักมานะครับแต่ผมทิ้ง ID Line ไว้ให้แล้วก็เบอร์โทร ก็โทรมาสอบถามกันได้ครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ